จัดเต็ม 12 วัน 12 คืน อีเวนต์การกุศลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี สภากาชาดไทย เชิญเที่ยวงานกาชาดประจำปี 2567 ภายใต้แนวคิด ทศมราชา 72 พรรษา ถวายพระพร โดยสภากาชาดไทย ไทยเบฟ ร่วมส่งต่อความสุขในงานกาชาดประจำปี 2567 พบกับโซนนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และจุดลงนามถวายพระพร สนุกไปกับโซนกิจกรรมและเกมต่างๆ พร้อมลุ้นรับของรางวัล เลือกซื้อสินค้าและของที่ระลึกถึงภูมิปัญญาไทย จากร้านค้าชุมชน ในเครือข่ายการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากในราคาพิเศษ ช็อปเพื่อโลก อุดหนุนของมือสองสภาพดี และส่งต่อของนอกสายตาที่ SX Repartment Store อิ่มเอมไปกับความอร่อยของอาหาร เครื่องดื่มในเครือไทยเบฟ ที่พร้อมเสิร์ฟ ครบจบที่เดียว เก็บภาพแห่งความประทับใจกับห้องภาพฉายานิติกร ท่ามกลางบรรยากาศของสถาปัตยกรรมไทยสไตล์โมเดิร์นที่สะท้อนการสืบสานอัตลักษณ์ความเป็นไทย พบกันที่บูธไทยเบฟ โซนที่ 6 บูธหมายเลข 6.18 ในงานกาชาดประจำปี 2567 ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 22 ธันวาคม 2567 เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ บริเวณสวนลุมพินี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน